บริเวณสะพานรักจำปาดงนะครับ ว่าหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ผ่านไป 2 วันนะฮะเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งพี่เสือก็ทำการรดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมโอ้โห นะฮะ ดอกไม้เริ่มออกดอกเยอะขึ้นแล้วนะครับ สีเหลืองเรืองรอง กระดุมทองเชื่อมใจนะฮะ นี่นะฮะเขาเรียกว่าต้นกระดุมทองนะฮะ โอ้งดงามมากทุกคนนะฮะเห็นไหมครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะดอกไม้นะครับ นะฮะพี่เสือก็จะคอยรดน้ำนะอยู่เป็นประจำนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะอย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาย้อนหลังนะฮะรวมถึงสั่งซื้อ TP Coffee TP Coffee นะฮะกาแฟที่หอ
โอ้ยหอมอย่าหอมมากเกิน
ม
ถ้าหอมตอนกลางคืนนี้นะ
0927947526 นะฮะ อ่ะคุณลุงมาถึงแล้วนะดูคลิปหน้าต่อนะฮะคลิปคุณลุงนะฮะ
เอาอะไรไปบ้างเอ่ย
ใครเอาอะไรไปบ้างเนาะ
ตามไปแล้ว
เราช่วยได้เราก็ช่วยขนนะ
สวัสดีค่ะลุง
เดี๋ยวช่างพงจะไปอยู่ครับลุง
มีใครไปบ้าง
ยังไม่ได้ถามกันเลยครับลุง เอาเลย
ถามตอนนี้แหละ
เอาเลยเอาอะไรไปบ้าง
ตัดสินใจนานขนาดนั้นเลยเหรอ มีใครจะไปช่วยฉาบปูนบ้าน ลุงพันธุ์บ้าง
เดี๋ยวผมไปกับอาทิตย์ครับ
จะไปบ้านลุงทิพย์เหรอ
ครับ
เอาไปบ้างเอ่ย ฉาบปูนก็เอา อะไร
เอาถังนะลูก
ถังอยู่ตรงนี้
เอาอะไร
ถัง
ถังกับแป้งนะแป้งข้างใน
ทางเขาอยู่กันแล้วนะที่เดิม
แมนอยู่กองหินตรงนี้นี่
มีขนของไปบ้าง
มาโรยหินเมื่อวาน
ไปตับตัวนั้นใช้ได้อยู่บ่
ตัวไหน
อยู่ในปีในเครื่อง
ได้เบื่อของมือเสียง ยุ่งงานบ่ เอาขึ้นแล้วบ่เอาขึ้นกลับแกว่าไงบ่
ถือต้องให้บ่าวนุอยู่นะ
ได้ยกไปเพื่อได้ ยังหลายอยู่แต่ว่า
FC มา
ไปได้ก็ดีกระบะสี่เหลี่ยม ที่นา เอารถขึ้นก็ได้ พวกฝนตกอ่ะจะเอามาใส่รถนี่แหละ
ครับผม ใส่ข้างในวะ
มีใครไปบ้างอ่ะ ผู้หญิงไม่ไปยกปูนช่วยบอก ผู้หญิงก็ไปได้ไม่ จำเป็นต้องเป็นผู้ชายหมดหรอก
ผู้หญิงมีใครอยากไปบ้างครับ ไปแต่บ้านหนึ่ง เวลาสอง
ไปก็มาขึ้นรถเนี่ย
ไปก็เตรียมตัวเลยครับเตรียมของเลย
ค้างนะค้างนะ เตรียมชุดไปด้วย
ไม่จ่ายนะ
ใส่ตัวเดิมเนี่ยกางเกงในก็กลับด้านเอา
เดี๋ยวบอกลุงพันหาให้
บอกไว้ก่อนนะครับไปต้องไปคือค้างนะครับไม่ได้จ่ายสด
ค้าง
ค้างเนอะเสื้อผ้าเตรียมพร้อมหรือยังคะ อ้าว
เดี๋ยวลุงพันหาให้ครับ
ไปไหมแม่ถินถ้าไปก็
ไปยาวเลย
เสื้อผ้าเตรียมพร้อมไม่ได้มาคือไปกกอกเลยนะคะ อืม
เดี๋ยวผมพาไปตลาดนะ
เพราะว่าไปกกอกเลยไม่ได้กลับมา มันใกล้กกอก
ถนัดอยู่ละ
หาเสียผัก
ก็มันเลี้ยวเข้าตรง อะไรนะเจดีย์เต่างอยซ้ายมือนะก็ขวามือมันเลี้ยวเข้าตรงนั้นน่ะตรงเจดีย์เต่างอยน่ะ
ไปโคกศรีสุวรรณอยู่ที่ตลาดนัด
บ่ถึกมือก็บ่มีเด้
นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับที่ จำปาดงเนาะ
ไปก็คืนไม่ถึง
เตรียมของไปโคกศรีนะครับ
โอ้ฝั่งนี้ก็มี FC มาเนาะ
อ๋อ
ว่าหาวนะครับผม
เจ้าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา
พี่แอน
แอนไม่รู้หรือเปล่า
โอ้พี่แอนลูกแกไปโรงเรียนเนาะ
เออใช่ใช่
กำลังขับรถมา
เด็ก คือเกี่ยวว่าอยู่เมื่อวาน
พี่แอนมานี่หน่อย
ฮะ
ไม่อยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไปเพิ่งขับรถมา นี่วันไหน
แอนมาตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ
เก็บ ที่มาได้5 คลิปแล้วครับ
อ๋อคนละคันลุงคนละคัน
มาแต่เช้าได้หลายคลิปแล้ว
พี่แอนพลาดไป5 คลิปแล้วครับ
รอบจัด
เขาจะเตรียมให้บ่
กับปูนจุ่มอยู่แล้ว
นุไฟเบอร์เอาเขานานนุ
ต้องใช้ไฟฟ้าไว้หน้ารถดีกว่าเผื่อว่าฝนตก
เขาได้อยู่ว่าประสันรถได้ก็ได้
ได้อยู่ฟังบ่
ถ้าไม่งั้นมันจะ นั่นไง
เนี่ยบนงอก เอากลับไปเอาไฟเบอร์บ่ว่าหั่นนี่
แมน แมนว่าหอดปากข้างเหรอ
นั่งร้านญี่ปุ่นก็ได้
อ๋อนั่งร้านมีอยู่เนาะ
นั่งร้านเขาเยอะ
เมื่อวานเข้าไปดูในคลิปอยู่
มาไปนั่งร้าน
เอาไปอยู่บ่
ฮะ
เพื่อเพิ่นเตรียมให้เพื่อเพิ่นเตรียมให้อยู่
อะไรก็มีแค่ซากปูนอยู่
อืม
ซากปูนเขาประตู
เมื่อวานยายเข้าไปดูในคลิปอยู่เมื่อวาน
โอ้ไร ขาดยังขาดผมฝึกมาแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับ
คือเราไปค้างที่บ้านลุงพันธุ์ใช่ไหมครับลุง
มันก็ใกล้บ้านกอกๆอ่ะ
อ๋อคือตอนเย็นเรา
ไปนอนที่บ้านไงไปนอน
ก็กลับกอกๆใช่ไหมครับลุง
ใช่เพราะว่ามันใกล้กกอก
ไปดูหน้างานก่อน
มันอยู่ ติดกับกกอกแล้วไงตรงที่เราไปทำกฐินน่ะ
ไปดูหน้างานก่อน
บ้าน
จำได้ไหมที่เจ้าไปก็คอยนะแม่จำได้บ่
หลังมะม่วงก็ได้
จำได้
เออนั่นแหละมันเลี้ยวเข้าตรงพระธาตุเตางอยน่ะ
ฮะ
มันใกล้บ้านแล้วไง ลุงถึงไม่ได้กลับมาไปนอนกกอก
บ้านผู้ชายของสกลน่ะ ติดน้ำกำหมดแหละ
น้ำกำแล้วไปหากินปลาน้ำกำไป
ไป
ไปบ่ถามเนี่ย คือลังเล ยักยัก
แกก็รอไปศาลเลยไงไม่ได้มานี่เลย
ว่าปูนอยู่ไหน
รอมันเวลามันกระชั้นชิดแล้วมันรอไปศาล
เดี๋ยวขี่รถไปเอา
เอาขึ้นเอาบ่อันนั้นไฟเบอร์นะเอามา
เลย
ไฟเบอร์ขึ้นแล้วเรียบร้อย
กัปตันดัมซิ่งก็เป็นเอดมินให้บ่าวนุอีกนะ FC ครับ
เดี๋ยว ผมหมดขนาด โปรโมทขนาดเนาะ
ระหว่างกระแทกครับไปดีบ่
อ่า เมื่อวานยายสมอนก็เป็นแอดมินให้กับตันดำซิ
เมื่อวานก็ฝากป้าสมรช่วยถือให้นะที
ช่วยกันทุกคนนะคะมีแต่อะไรนะ
ไปคิดยากเรื่องเสื้อผ้านะแพ้นะ
นั่นเห็นบอกคนบอกว่าว่าให้คิดนะ
เมียว่าเรา
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ เยี่ยงเดี๋ยวผมซื้อให้สัก10 อัน
โอเค
โอ้กัปตันบอกจะซื้อให้10 อันลุง
อู้
ว้าสุดยอดเลยคุณ
ตันพูดแล้วนะ
จริงนะ
ใช่ค่ะโอ้ย
พูดแล้วนะ
สาธุ
เกียงใบพลูใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เกียงกระบะกระบะ
ครบชุดเลยเหรอ
ครบชุด มันเป็นชุดนะกัปตัน
ชุดน่ะ พี่กัปตันพูดแล้วนะครับ FC นะครับ ถ้าพี่กัปตันซื้อจะมีคลิปมานะครับ ถ้าไม่ซื้อจะไม่มีคลิปนะครับผม ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ก็รอดูคลิปได้เลย
เตียงใบ
มาม่าเหรอ
เตียงเก้าอี้
มีเยอะไหม
ครบละ
กัปตันบอกจะซื้อให้10 อัน
ครับผมเตียง
แต่ที่ไหนได้เป็นเตียงใบโพ
เอาไปเพื่อนลงเอาป่ะ ไปเพื่อนลงเอา
ต่อไปก็คือเตรียมของขึ้นรถเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีป้าสมร
ฮะป้าไม่ได้ไป พอก่อน
โทรบอกเลยว่าพกเองโทรไปบอกเลย
โอ้ถ้าคนไปเยอะอย่างนี้ก็แสดงว่า
ลงไป
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะก็มี
คนไปแคป
ลุงพลนะกับจ่าเอ็มแล้วก็บ่อนุมาเอาอุปกรณ์ไปช่วยทำบ้านลุงพันธุ์นะครับ ส่วนจะมีใครไป
ไปกี่วันลุง
นั้นเดี๋ยว
ไปจนไปขึ้นศาล
ยาวเลย
ยาวเลยไปขึ้นศาลเลย เออ
แอนเมนรถไปล็อกมือโกน
ทีพีคอฟฟี่สั่งซื้อได้
มอไซค์อยู่ตรงนี้เหรอ
แล้วก็ทุกๆช่องที่อยู่ที่นี่
เออออนติด
คลิปนี้สวัสดีครับ
พอเสื้อผ้าอยู่เงินก็มีแล้วเพราะไปนอนกกอก